มาสิ มาสิ จ้อง จ้อง ตัวนี้แพ้ทาง ตัวโน้นจ้องละ จ้องขม้ำ ขย้ำ เขมือบ ดูซิจะมาไหม ไปซูมสายตาเพชฌฆาตกัน จ้องจะ ก็จะฟาด ไม่ยั้งละสิ มือผมไม่นิ่งเลยเนี่ย จ้องมาแล้ว จ้องมาแล้ว ขนาดโดนถ่ายคลิปยังมีสมาธิสูงอยู่ ไม่สน